คำถามยอดฮิตก่อนการทำเลสิกคือคุณหมอคะ ทำแล้วอ่ะสายตาหนูจะเป็นศูนย์หรือเปล่า แล้วสายตาที่เป็นศูนย์เนี่ยจะเป็นศูนย์ตลอดไปหรือไม่ วันนี้เรามาฟังคำตอบกันค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงตุลยาตั้งศิริพัฒน์จาก Doctor Tulaya Community นะคะ การทำเลสิก เอส บี เค Relax Smile นั้น ความคาดหวังของคนไข้อะคนไข้ทุกคนอะอยากจะได้ศูนย์โดยทั้งสิ้นเลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะเกิดคำถามตลอดเลยนะคะว่าการทำจะทำให้เขาได้ค่าสายตาเป็นศูนย์หรือเปล่า แล้วในค่าสายตาที่เป็นศูนย์นั้นเนี่ย จะเป็นศูนย์ต่อเนื่องยาวนานหรือไม่ หมอตอบได้เลยนะคะว่า ไม่ค่ะ อยู่ที่แผนของการรักษาและอยู่ที่ปัจจัยหลายสิ่งนะคะ ว่าจะได้ค่าสายตาอย่างไรนะคะ อย่างแรกก็คือเครื่องเลเซอร์ที่ใช้นะคะ จะทำให้ค่าสายตาเป็นอย่างไร แล้วก็โนโมแกรมหรือว่า มือของคนที่ทำอะค่ะว่าของเรานั้นสูตรจะเป็นอย่างไร ใช้สูตรยังไง ใช้สูตรที่ควบคุมให้ได้ศูนย์ไหม ใช้สูตรที่ติดบวกไหม ใช้สูตรที่ติดลบหรือไม่นะคะ อยู่ที่อายุของคนไข้ด้วย ถ้าอายุน้อยการเล็งค่าสายตาจะมีติดบวกนิดๆ ถ้าอายุมากก็จะติดสั้นนิดๆ หรือถ้าอายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีก็จะใกล้ศูนย์หน่อย การเล็งค่าก็จะขึ้นอยู่กับอายุพอสมควรด้วย นอกจากนั้นก็ยังขึ้นกับการใช้สายตาของคนคนนั้น เพราะการใช้สายตาของแต่ละคนมีความเป็นปัจเจกอย่างมากไม่เหมือนกันเลย บางท่านใช้งานใกล้ตลอดเวลา บางท่านขับรถเยอะนะคะ ซึ่งการใช้ตาหรือพฤติกรรมนั้นนำมาสู่การคิดเสมอว่าหลักการรักษาบางทีความคาดหวังอาจจะไม่ได้ ยี่สิบ ยี่สิบ แต่อาจจะได้ ยี่สิบ ทับ happy นะคะ ยี่สิบ ทับ happy บางทีก็เรียกว่า physiologic vision คือการใช้สายตาสองข้างที่สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้ อย่างเป็นธรรมชาตินะคะ นอกจากเป็นธรรมชาติแล้วนะคะ คนไข้ก็จะต้องมีความสุขต่อการมองเห็นด้วย ซึ่งอันนี้น่ะมันก็ไม่ใช่แค่หลังจากทำ แต่ว่าเป็นการดูแลในระยะยาวของคนไข้เองด้วยเป็นสำคัญค่ะ การดูแลตัวเองที่ดี การถนอมตาจะช่วยรักษาสายตาให้ ให้ดีอยู่นานนะคะ สรุปแล้ว ความคาดหวังของการทำเลสิกนั้นไม่ได้ศูนย์กันทุกราย ขึ้นกับอายุ ขึ้นกับเครื่อง ขึ้นกับการใช้ตานะคะ และก็การดูแลตัวเอง จะเห็นว่าจริงๆแล้วมันไม่ยากเลยในการที่จะทำให้เรารักษาสายตาให้ดีนานทนมีประสิทธิภาพ แต่ต้องเป็นความร่วมมือของทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งหมอทั้งคนไข้เอง ญาติช่วยกันดูแลช่วยกันรักษาช่วยกันหยอดตานะคะ แล้วการรักษาสายตาก็จะออกมาดีได้ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการรักษาสายตาในบรรยากาศอันแสนสดชื่นสดใสที่แกลเลอรี่ของครูปานที่นางเลิ้งกันนะคะ หวังว่าทุกท่านคงจะ happy กับสิ่งที่ได้เรียนรู้ และเราพบกันใน อี พี หน้า ดอกเตอร์ตุลยา Community วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ